สวัสดีค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าจากร้านแม่บุญครองนะคะ รหัสสินค้าของเราคือ PaNo สองสองสี่เจ็ด จ้ะ Maxdress นะคะ เดรสยาวทรงปีกค้างคาวค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนคอเนี่ยก็จะเป็นคอวีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ผ้าคอดูร่านะคะ ใส่สบายผ้าพริ้วสวยเลยล่ะค่ะ ลายผ้าเนี่ยจะเป็นผ้ามัดย้อมนะคะอ่าเป็นลายที่ขายดีมากๆเลยล่ะค่ะ ใครๆเนี่ยก็ตามหาเลยนะคะ ดีเทลผ่าแหวกสองข้างนะคะ ด้านล่างนี้ค่ะจะเป็น นี่ผ่าแหวกทั้งสองข้างนะคะ แอบเซ็กซี่เบาๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะก็จะมีให้เลือกด้วยกันสามสีนะคะ จะมีสีชมพู สีฟ้า สีส้มนะคะ เป็นขนาด free size นะคะ ตัวรอบอกนะคะก็จะใส่ได้ตั้งแต่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด นิ้วนะคะ รอบเอวเนี่ย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ค่ะ สะโพก สามสิบสี่ถึงสี่สิบ นะคะ และก็ความยาวชุดเนี่ยตั้งแต่ไหล่ลงไปถึงชายเสื้อนะคะ ก็ ห้าสิบสอง นิ้วด้วยกันค่ะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ